สนับสนุนโดย
รวมศาสตร์ดังกับนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ ห้า สี่
ผมดาบตำรวจสิงห์กรศิริ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหก สถานีดับเพลิงบางอ้อผมเข้าเวรอยู่
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำการอยู่ก็เจอนี่เข้า
ช่วยด้วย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 อะไรอะไรมีอะไรร้อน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 ไฟไหม้เหรอไม่ใช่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 ไฟไหม้แล้วมันอะไรจะเผาพัดพัดอะไรพัดยศเฮ้ย
ฮะเฮ้ย
พัดยศเออเมื่อกี้ไปขอพัดยศที่วัดพระท่านไม่ให้ท่านบอกมาขอที่ดับเพลิงเนี่ย
เอาเข้าไปมันเมาครับอย่าไปยุ่งกับมันถ้าคนดีๆที่ไหนจะไปเที่ยวขอพัดยศตามวัดตามดับเพลิงเนี่ย
ที่นี่ไม่มีพัดยศที่นี่ไม่มีพัดยศเออที่นี่ไม่มีพัดยศมีแต่พัดลมนี่เอาไหมไม่มีพัดยศเออพัดลมเออเอาก็ได้เฮ้ยเฮ้ยกูนั่นเขาเก็บมาหัวแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาให้ป้าเอาพัดลมกูขึ้นมา
นั่นนั่นไม่ทันแล้วมันไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพัดยศพัดลมน่ะเขาเล่นมุกจำไว้เลยอย่าเล่นมุกกับคนเมามันเอาจริง
ที่นี่มีที่ไหนพัดรถแต่ก็มีพัดลมอยู่ตัวเดียว
ขอขอบคุณดาบตำรวจสิงห์ขอนสิริเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหกสถานีดับเพลิงบางอ้อเจ้าของเรื่องมาขอพัดยศที่ดับเพลิง
สวัสดีค่ะดิฉันดาบตำรวจหญิงอุษาหงทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเมืองสิงห์บุรีมีการเล่นการพนันจับนักพนันมาได้พร้อมกับของกลาง
นักพนันกลุ่มนี้ถูกจับมาครับกำลังถูกสอบสวนอยู่
นี่ไหนเองบอกดิใครเป็นเจ้ามือเนี่ย
ลืมครับ
โอ้โหตอบงี้มีเรื่องแล้วลืมตอบมาได้ไงลุง
ไอ้นี่ เพิ่งจะมาเมื่อกี้เองจะลืมได้ยังไงอ่ะ
ก็มันลืมจริง
เองกวนไหมเนี่ย
ไม่ได้กวน
ไม่ได้กวนแต่เองบอกลืมลืมลืมอ่ะ
ก็มันลืมจริงๆเอาไอ้เรื่องไอ้ออกมาดิหมายความว่ายืนเฉยได้จะไม่
ไอ้ลืม
อันนี้เป็นเจ้ามือชื่อลืม
ฮะ เจ้ามือชื่อลืม
ครับ
ชื่อ
ลืม
ฮะลืมนายลืมคุณลืมเป็นเจ้ามือไม่ใช่ลืมเจ้ามือโอ้โหเรื่องนี้ก็ตายเลยอายตายเลยละครับเอาละคุณตำรวจลืมไปเถอะ
ไม่ลืม
ลืมอ้าวก็เพิ่งจับมาเมื่อกี้ทำไมลุงถึงบอกว่าลืมลืมล่ะก็อีเจ้ามือมันชื่อลืมอ่ะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจหญิงอุสาหงทองผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสิงห์บุรีเจ้าของเรื่องเจ้ามือชื่อลืม
ดิฉันนางสาววิเวกศรีวงศ์ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขโรงพยาบาลบ่อไร่จังหวัดตราดบริการให้บริการทันตกรรม
คุณเจ้าหน้าที่ทันตสาธารณสุขทำงานอยู่ไฟก็เกิดดับขึ้นมาครับ เฮ้ยเฮ้ยคนผีหน้าหรืออะไร
ลุกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อเฮ้ยแข็งแข็งเฮ้ยแข็งมาเลยเฮ้ย
พักนะ
ข้าต้องเข้ามา
ลุงจะเข้ามาทำไม
มาถอนฟัน
ถอนฟันแค่มาถอนฟันมาแข็งมาอย่างเงี้ย
ผีจะมาถอนฟัน
ไม่ใช่ผีคน
แล้วทำไมลุงต้องเป็นอย่างนี้
หมอสั่ง
จะบ้าเหรอหมอที่ไหนสั่งให้เป็นอย่างนี้
ข้าเป็นโรคความดัน จะมาถอนฟัน หมอสั่งห้ามความดันขึ้น
แล้วทำไมต้องเดินอย่างนี้
ข้าเดินเลี้ยงความดัน
ฮะเดินเรียกความดัน
จะบ้าความดันนะไม่ใช่ฟุตบอลจะมาเลี้ยงทำไม
เดินเรียกความดัน
อย่าเสียงดังสิ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวความดันขึ้น
เออปล่อยให้มันขึ้นทะลุสมองไปเลยว้ายเฮ้ยหลอนมาลุง
เดินตัวตรงๆเป่งๆนิ่งๆหมอสั่งไว้ว่าให้ค่อยๆไปเดี๋ยวความดันจะสูง
ขอขอบคุณคุณวิเวกศรีวงศ์เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงานโรงพยาบาลบ่อไร่จังหวัดตราดเจ้าของเรื่องเดินเลี้ยงความดัน
ฉันนางสาววาสนาโสรสพยาบาลวิชาชีพระดับปฏิบัติการโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยผู้ป่วยมีอาการเอะอะอาละวาดทำร้ายข้าวของ
คุณพยาบาลทำงานอยู่คุณหมอก็เข้ามาสั่งงานสั่งอะไรไปฟังครับ
เออคุณพยาบาล เดี๋ยวคุณไปฉีดยาคนไข้ที่อาละวาดอยู่ห้องโน้นหน่อยนะ เอาให้สงบสงบหน่อยนะ
เอาเตรียมยาครับเอาให้สงบ นั่นกำลังอาละวาดหนักเลยล่ะครับ โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเละ นั่นเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปมันอาละวาดแหลกลานอยู่เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยพวกนี้นี่โอ้ อ้าวแล้วไปไหนแล้วล่ะ
ว้ายประตูว้ายคนบ้าเอาว้ายมันปิดประตูเอาว้ายอยู่กับคนบ้าสองต่อสองเอาว้ายระวังระวัง
มามามาฉีดยา
นี่จะ แต่แต่อย่างนี้ถอดเสื้อผ้าฉีดเลย
เฮ้ยถอดไม่ต้องถอดขนาดนั้นเอาเฮ้ยเอาหมดแล้ว มันท้า มันช้ามันช้าเอาเอามาที่มาที่เอาปาก เอาปาก ถึงค่ำเลยเฮ้ยเอา โอ้โหถึงหลับเอาเงียบไปซะงั้นเฮ้ย
โอ้โหคุณพยาบาลคุณเก่งมากเก่งมากคุณเก่งมากโอ้โห